สวัสดีครับนะครับเนาะ ก็มาพ้อกับอาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งนะครับ วิธีการนะครับเนาะ ไว้ลำไผ่เนาะ เฮาจะไว้ลำแบบใดนะครับ ให้หน่อดกนะครับเนาะ ให้หน่อใหญ่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับเนาะ อันนี้ก็คือเป็นไผ่ซางหม่นที่ผมปลูกทิ้งไว้นะครับ เว้าไปหยังคือว่าทิ้งไว้ติ ให้เทวดาดูแลนะครับเนาะ ตั้งแต่ปลูกนะครับเนาะ บ่เคยเอาน้ำมาหดจักเทื่อดอกนะครับเนาะ แต่ว่าปลูกหน้าฝนเด้อนะครับเนาะ เนี่ย ถ้าเฮาอยากให้นะครับ ไผ่เฮาออกหน่อดกนะครับเนาะ อยากให้ไผ่เฮาออกลำใหญ่ก็คือ เฮาต้องไว้ลำนะครับเนาะ หรือไว้หน่อที่เขาเกิดมาแทงมาจากดินนะครับเนาะ บ่แม่นเกิดโคนลอยๆ เนาะ โคนลอยๆ คือแบบนี้ครับผม เนี่ยนะครับ อันนี้เห็นบ่ แม่เขาโคนลอยขึ้นมานะครับเนาะ ลูกเขาก็จะโคนลอยนะครับเนาะ มันก็จะเฮ็ดให้หน่อเฮาพัฒนาช้านะครับ อันนั้นคือกัน แม่โคนลอยนะครับเนาะ ลูกก็โคนลอย เฮ็ดให้หน่อพัฒนาช้า แล้วก็บ่ดกปานใดเนาะ นะครับเนาะ เฮาต้องไว้นะครับ ลำที่เขาเกิดมาจากดินนะครับเนาะ บ่จำเป็นต้องลำใหญ่นะครับเนาะ บ่จำเป็นต้องหน่อใหญ่ แต่ว่าต้องเกิดมาจากดิน แบบนี้นะครับ ใช่ล่ะ นี่นะครับ แบบนี้ต้องเกิดมาจากดินแบบนี้นะครับ แบบนี้กะสับเฮ็ดหน่อหรือเฮ็ดพันธุ์นะครับเนาะ ฝั่งนู่นสองอันเนี่ย เห็นบ่ครับ กะสับเฮ็ดหน่อหรือเฮ็ดพันธุ์ซะนะครับนะ สองหน่อนั่นก็คือบ่ได้เกิดมาจากดิน เป็นหยังคือบ่ได้เกิดมาจากดินนะครับเนาะ ฮากเขานะครับเนี่ย แม่พันธุ์เขาเนี่ยนะครับ โคนลอยนะครับเนาะ ในลักษณะแบบนี้ เฮาต้องเลือกนะครับเนาะ ไว้ลำไผ่ที่เกิดมาจากดินเท่านั้นนะครับเนาะ สำหรับปี 2 ปี 3 เด้ ปีแรก ปีหนึ่งนะครับเนาะ ปีหนึ่งก็แล้วแต่จะไว้นะครับเนาะ ไว้ให้มันเห็นลำก่อนเนาะ อันนี้ผมกะตัดออกเนาะ ผมตัดออกเพราะว่าผมอยากให้ต้นมะขามเรียนใหญ่ ผมจ่งไว้สองลำนะครับ เดี๋ยวนี้เป็น 10 นะครับ เป็น 10 บ่ทันได้สับจักหน่อนะครับเนาะ มีหลายลำนะครับเนาะ แต่ว่าผมตัดออกเนาะ อันนี้กะเดี๋ยวจะชักยอดนะครับเนาะ เนี่ยนะครับเนาะ ไผ่นะครับเนาะ สูงประมาณ เดี๋ยวนี้ประมาณ 2 เมตรนะครับ ถ้าจะชักยอดก็คือชักยอดเมตรหนึ่งนะครับ เมตรหนึ่งนี่นะครับ แล้วก็เหลือไว้ประมาณเมตรหนึ่ง จั่งจะเฮ็ดลำพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับนะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับ อีกกอต่อไปนะครับ ว่าเป็นในลักษณะแบบใด